สวัสดีค่ะคุณแม่บ้านผู้อดทนทุกท่านค่ะถึงเวลาที่เราจะมาออกสเต็ปกันแล้วนะคะมาออกสเต็ปความทนประจำเพลงสมาทนของเราค่ะแต่ว่าก็ไม่ยากนะคะก็คือทำตามอ้น8สเต็ปเพราะว่าที่ต้องทำตามอ้นเพราะอะไรเพราะอ้นเป็นประธานค่ะ <laughs> มีใครโหวตเหรอคะไม่มีค่ะประธานก็โหวตตัวเองไงคะ8สเต็ปง่ายๆค่ะเริ่มจากสเต็ปแรกเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ท่านะคะอันนี้คือดึงแขนเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะดึงแขนเสื้อค่ะเริ่มนะคะ ทั้งสวยทั้งขยันทั้งทนแหละอันนี้จะชมตัวเองว่าสวยอะค่ะ <laughs> เริ่มเต้นจริงๆเลยนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะทั้งสวยทั้งขยันทั้งทนแถมยังไม่เคยบ่นขอให้ลุกยืนขึ้น ทน ต้องอยู่เหนือหน้าผากนะคะสาเหตุที่จะต้องอยู่เหนือหน้าผากเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ไม่บังหน้าไงคะถ้ามาทนตรงนี้ เป็นไงคะเห็นตาไหมคะไม่เห็นค่ะหรือทนตรงนี้ มันก็ไม่ทนพอค่ะทนตรงนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะหรือจะทนตรงนี้อุ้ยทนตรงนี้ดีแล้วค่ะทนอย่างนี้นะคะทนสเต็ปแรกทันไหมคะ <laughs> ถ้าไม่ทันก็รีไวล์ไปดูนะคะเพราะว่าเต้น2รอบแล้วค่ะสเต็ปต่อไปค่ะ เราจบตรงทนใช่ไหมคะ ปัดกวาดเช็ดถู ถูชกไปข้างหน้านะคะปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่เช้าคำว่าถูกับเช้านะคะเอาใหม่ค่ะปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่เช้าจนเย็น <laughs> ยากใช่ไหมคะปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่เช้าจนเย็นแต่ก็ยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้นทนตรงนี้เนี่ย4ครั้งนะคะทำไงก็ได้ให้ได้4ครั้งนะคะแล้วก็ ทน โอเคไหมคะสเต็ปที่3ค่ะอยากเที่ยวอยากช็อปอยากเอนอันนี้แบบง่ายๆก่อนนะคะตึงต้องทำอย่างนี้นะคะตึงเพราะว่าอะไรคะถ้าเราทำแขนแบบนี้ตึงมาเงกค่ะ <laughs> แล้วดีดขาขึ้นไปค่ะอยากเที่ยวอยากช็อปอยากเอนแต่งานบ้านยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้นทนมันยากขึ้นใช่ไหมคะแต่ทำไมคะเราเป็นแม่บ้านเราต้องอดทนค่ะถ้าเต้นเราต้องดีดดึงเข้าไปนะคะ แขนดีดขึ้นไปวุบขาดีดพร้อมกันค่ะอีกครั้งค่ะไปพร้อมกันค่ะอยากเที่ยวอยากช็อปอยากเอนแต่งานบ้านยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้นทน โอเคไหมคะสเต็ปต่อไปค่ะแม่บ้านบางท่านนะคะมีลูกนะคะต้องเต้นสเต็ปนี้ค่ะสเต็ปที่4ค่ะลูกร้องลูกดื้อลูกซน เหนื่อยแค่ไหนก็ยังทนถอยหลังนิดนึงนะคะเอาใหม่ค่ะ ลูกร้องลูกดื้อลูกซนโอ้ยเหนื่อยแค่ไหนก็ยังทนขอให้ลุกยืนขึ้นทนนี่อีกทีนะคะพร้อมกันค่ะลูกร้องลูกดื้อลูกซนอันเหนื่อยแค่ไหนก็ยังทนขอให้ลุกยืนขึ้นทน <laughs> ต่อไปค่ะ step ที่ 5 นะคะ สามีหิว ลูกกวน อันนี้คิดในใจว่าเอ้ยหลายเรื่องเหลือเกินนู่นนี่นี่นั่นนะคะ เราต้องจัดการหมดนะคะ เอาใหม่นะคะ สามีหิว ลูกกวน ญาติป่วย มันเยอะแล้วใช่ไหมคะ ถอนหายใจเลยค่ะ ไม่พ้นแม่บ้านอย่างเราต้องช่วย ถอนหายใจด้วยนะคะ เอาใหม่นะคะสามีหิว ลูกกวน ญาติป่วย ไม่พ้นแม่บ้านอย่างเราต้องช่วย ก็ต้องถอนหายใจไปด้วยนะคะ ช่วยอะขอให้ลุกยืนขึ้น ทน เราต้องทนแหละแต่ว่าอย่าให้โดนหน้าผากนะคะ อย่าลืมค่ะ เมื่อกี้อ้นเต้นผิดนะคะ ขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ เดี๋ยวหน้าเราไม่เห็นนะคะ เอาใหม่นะคะ อันนี้คือเราปลดปล่อยพลังของเราออกมาค่ะ สามีหิวลูกกวนญาติป่วยไม่พ้นแม่บ้านอย่างเราต้องช่วย ขอให้ลุกยืนขึ้น ทน ต่อไปนะคะ ไหลปรื้ดไหลปรื้ดเลยค่ะทำงานนอกบ้านจนดึกนะคะ คุณแม่บ้านคนไหนที่หลังอ่อนนะคะ ก็ไหลสไลด์ไปเลยค่ะบรึดบรึดแต่ถ้าสมมติหลังตรงๆนะคะ เราก็ไม่ต้องมวนท้องค่ะ เราก็ไปตรงๆเราเลยค่ะทำงานนอกบ้านจนดึกนี้เลยค่ะ ก็เป็นสไตล์เรานะคะ เอาใหม่อีกทีค่ะทำงานนอกบ้านจนดึก กลับบ้านมายังเจอศึก ขอให้ลุกยืนขึ้น ตรงนี้จะยากนะคะ เอาใหม่นะคะ ทำงานนอกบ้านจนดึก กลับบ้านมายังเจอศึก ขอให้ลุกยืนขึ้น ไปทางนี้นะคะคือปิดหูคือไม่อยากรับฟังอะไรแล้วอะค่ะ1 2 3และทน1 2 3นะคะเอาใหม่นะคะ แบบลื่นไหลนะคะทำงานนอกบ้านจนดึก กลับบ้านมายังเจอศึก ขอให้ลุกยืนขึ้น แล้วเอียงไว้เลยนะคะ อย่าเพิ่งเอาลงค่ะ เพราะว่า step ต่อไปแต่อย่าเพิ่งเอาลงสิคะอย่าเพิ่งเอาลงสิคะเพราะว่า step ที่7นะคะเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องเลยค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ step ที่7ค่ะ เราค้างไว้ตรงนี้นะคะ ปลาย step ที่6นะคะ ต่อไปค่ะจิกเท้าลงไปค่ะ อยากบ่นอยากเพลียอยากเผ่นระเบิดอารมณ์มาเลยนะคะ คือไม่ไหวแล้วอะค่ะ คืออีกสัก3 เซนเนี่ย เราจะลาออกจากความเป็นแม่บ้านแล้วอะค่ะ เอาใหม่นะคะ อยากบ่นอยากเพลียอยากเผ่นแต่ก็ทนจนเซ็ง ทนจนเซ็งนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราทนจนเซ็งหน้าเราก็ต้องเซ็งใช่ไหมคะ แต่ก็ทนจนเซ็ง แล้วแต่นะคะเซ็งใจของแม่บ้านเลยค่ะ อยากบ่นอยากเพลียอยากเผ็ดแต่ก็ทนจนเซ็ง อะขอให้ลุกยืนขึ้น ทนยังไงเราก็ต้องมีความสุขนะคะ อีกทีค่ะ อยากบ่นอยากเพลียอยากเผ็ดแต่ก็ทนจนเซ็งขอให้ลุกยืนขึ้น ทน step สุดท้ายแล้วนะคะคุณแม่บ้านขาตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อมาจากข้างนี้นะคะ ตอนนี้ข้างซ้ายเรางออยู่ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเรางอข้างขวาค่ะเริ่มนะคะไปพร้อมๆกันค่ะตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อแต่มันไม่ใช่ง่ายอย่างนี้สิคะเพราะเราอะไรคะ inner ของเราคือเราท้อนะคะแต่เราจะไม่แสดงออกให้ใครเห็นค่ะเราแอบทำหน้าของเรานะคะอย่างนี้นะคะตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อคือเช็ดเหงื่อแล้วก็สะบัดลงไปอะค่ะตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อเอาคุณแม่บ้านทั้งผอง ขอให้ลุกยืนขึ้น ปั้ง อีกทีนะคะ คุณแม่บ้านทั้งผอมก็ขอให้ลุกยืนขึ้น ปึ้ง ท่าสุดท้ายเนี่ยนะคะ inner ของเราคืออะไร ปึ้ง เท้าของเรานี่นะคะ เหยียบไปโดนหน้าสามีไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ ปึ้งคือสู้ค่ะ อีกทีนะคะ แบบเร็วๆค่ะ จบตรงนี้ใช่ไหมคะอะตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อคุณแม่บ้านทั้งผอมขอให้ลุกยืนขึ้น ปึ้ง นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ เป็นไงคะ ครบทุก 8 สเต็ปแล้วนะคะ ก็อยากให้คุณแม่บ้านเนี่ยนะคะ ซ้อมโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ ถ้าเจอหน้ากันเนี่ยเราจะได้มาออกสเต็ปความทนกันค่ะ กับเพลงประจำสมาทนนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของสมาทนนะคะ ก็ติดตามได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อุ้ยคันน่องลายแล้วค่ะคันแขนคันขายีบอยากจะเต้นอยากจะออกสเต็ปทนกันแล้วค่ะชวนเพื่อนๆมาออกสเต็ปกันดีกว่าเพื่อนๆ
ขอให้ลุกยืนขึ้น ลุกยืนขึ้น เอ้า ลุกยืนขึ้น ทั้งสวยทั้งขยันทั้งทนแถมยังไม่เคยบ่นขอให้ลุกยืนขึ้นปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่เช้าจนเย็นแต่ก็ยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้น อยากเที่ยวอยากช็อปอยากเอนแต่งานบ้านยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้น เอ้าลูกร้องลูก